ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยที่กทมบอกก่อนหน้านี้ว่า ให้ติดตามสำหรับกลุ่มไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยอายุ 18-59 ที่ยังไม่ได้ฉีดใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
คือมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆผมเข้าไปดูทุก 15 นาทีเลยเนี่ย เป็นธุระแทนท่านเนี่ยเพราะถ้ามีความเคลื่อนไหวผมต้องรีบเอามาบอกกล่าวกันเลยในเพจกรรมกรข่าวไม่มีจริงๆ
ค่ะ
แต่มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งคงจะได้รับเขาเรียกลักษณะเป็นข้อความส่งไปถึงมือถือของท่าน
อืม
ท่านเขียนเข้ามาบอกว่าเมื่อวาน ไทยร่วมใจเนี่ยส่งข้อความคือได้นัดจุดบริการเนี่ยเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวแล้วเลื่อนออกไปถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยเขียนว่า
อยู่ในระหว่างการจัดสรรวัคซีน
เข้ามาใหม่ล่าสุดเลย
วันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นรอจัดสรรเป็นกลุ่มแรก
แปลว่าอะไร ก็รอจัดสรรไง
ค่ะ
เป็นกลุ่มแรกหมายถึงว่าท่าน จะเป็นกลุ่มแรก ที่อยู่ในกลุ่มที่เขาจะจัดสรรถ้ามีไทยร่วมใจแบ่งมาท่านจะอยู่ในกลุ่มแรก
ค่ะ
รอ SMS ต่อไป ประเด็นเรื่อง 16 สัปดาห์หรือ 10-12 สัปดาห์กรณีแอสตราเซเนกาซึ่งมีคนฉีดไปแล้วเนี่ยเป็นหลักหลายล้านโดสล้านกว่าโดสนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
คือมันมีทั้งนัด 12 สัปดาห์ก็มี 10 สัปดาห์ก็มี 16 สัปดาห์ก็มี หลังจากนัดไปแล้วกรมควบคุมโรคออกมาบอกว่ามาตรฐานคือ
10 ถึง 12 สัปดาห์ค่ะ
แล้วที่นัด 16 สัปดาห์จะทำยังไง ล่าสุดผมเข้าใจว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าท่านนำร่องและหวังว่าโรงพยาบาลต่างๆจะใช้เกณฑ์นี้หรือเปล่าเนี่ยน้องไบรท์
เขาเลื่อนนะคะโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเลื่อนการฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่2จากเดิมที่เขานัดไว้ห่าง16สัปดาห์ขยับขึ้นมาเป็นห่าง12สัปดาห์ค่ะโดยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอ้างอิงว่าเป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเมื่อ14มิถุนายนนะคะ
เพราะฉะนั้น
ก็จะเป็นตามตารางเลยถ้าเกิดว่าฉีดเข็ม2เขานัดเอาไว้เนี่ยค่ะ16สัปดาห์ก็ขยับเข้ามาเป็น12สัปดาห์
อย่างเช่นที่ไปฉีดเข็มที่1เมื่อวันที่7มิถุนา ที่นัดเอาไว้เดิม27กันยา นัดใหม่ให้เข้ามา30สิงหา
ใช่ค่ะ
แล้วไล่เรียงลงไป ก็เข้าใจว่าผมเข้าใจนะยังไม่ยืนยันว่าอย่างนั้น จุดฉีดแอสตราที่นัดไป16สัปดาห์ ก็น่าจะดำเนินการตามแนวนี้หรือเปล่า
อืม
คือรีบแจ้ง SMS ไป ให้เข้ามาฉีดเข็ม2ให้เร็วขึ้น
ค่ะ
เป็นไปตามเกณฑ์ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะ อ่ะถามมาผมก็ตอบไป และเมื่อวานนี้